โอ้ โอ้โอ้โอ้เช้าแล้วเหรอ โอ้โห ทำไม หืม แสงมันสุดยอดสวยจัง อ่าล้างหน้าสักหน่อยแล้วกัน อืม อ่าน้ำเย็นสดชื่นจังเลยโอ้โห อืมชุ่มฉ่ำ อ่า ทำอะไรดีนะโคตรเบื่อเลยว่ะเล่นเกมก็เล่น
นี่บ้านใครเนี่ยอะหน้าคุ้นๆไอ้นนท์
เฮ้ยเอ้าเฮ้ยคิวเพื่อนมาดี
อ่ะหวัดดีเฮ้ย
เฮ้ยอืม
ไม่ได้เจอกันนานมากเฮ้ยนายยังจำเราได้อีกเหรอ
เฮ้ยจำได้ดิโอ้หน้าหน้าแบบมึง
เอานี่ปล้นเลย <laughs> คุณเล่นนี่ของเล่นซื้อมา
อ๋ออ๋ออ๋อปืนของเล่นอ๋อ
เออ เนี่ยดูดิของปลอมทั้งนั้นแหละ
อ๋อ อ๋อยกมือขึ้น อ๋อโอเค
อะไร นายนายเล่นอะไรเหมือนเด็กกันนะ
เออแล้วแล้ว
โอเคเอ้ย
มานี่มีอะไรอ่ะ
เฮ้ยปิดเทอมยังไม่ได้เปิดเทอมอ่ะแบบอยากชวนไปเล่นเกมบ้านเราพอดีเราติดเน็ตใหม่อ่ะ
เฮ้ยติดเด่นใหม่เหรอแรงวะ
เออโคตรแรงบอกเลยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยกิกอะ
โอ้โหไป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 เล่นดิไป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 
เออไปดิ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 
ไหนไหน
โอ้อากาศโคตรร้อนเลยนี่ตอนแรกเดินออกมาไม่คิดว่าจะเจอนายเนี่ยโอ้โหนายรู้ไหมเนี่ย
ต้องแรงมาก โอ้โห นึกว่าแดดเมืองไทย ไอ้บ้า
ก็ไทยแลนด์ไง
เออเนาะไทยแลนด์อากาศร้อนร้อน
เฮ้ยเนี่ยโอ้โหนี่คอม อาร์ ที เอ็กซ์ด้วยทำเป็นเล่น
โอ้โห
Ryzen เก้าแรมสามสอง
โหเอาเงินมาจากไหนเนี่ยเพื่อน
เด็ด ฮะ
เอาเงินมาจากไหนเนี่ย
เฮ้ยไม่ต้องรู้หรอกเฮ้ยนี่ไงเราเตอร์เน็ตใหม่ปะ
โอ้โห
เนี่ยอุ้ยอยากกินเลยกินเลยเนี่ยทำไว้ให้แล้วเนี่ย
โอ้ สุดยอดมาก
เฮ้ย กินข้าวอะไรวะยัง
กินกินแล้วอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรเราเอาไม่งี้แหละถ้าเย็นเดี๋ยวก็อุ่น
โอ้โอ้โอเค แล้วแล้วไหนมีเป็นอะไรได้บ้างไหนไหนไหน
โอ้นี่นี่ดูเอาดูเอาดูเอามี Minecraft ซี เอส โก Rainbow Six เนี่ยเลือกเลย
โห เล่น Minecraft แล้วกัน ไหนมีอะไรเล่นบ้างดูดิ
เออ Minecraft เอ้ย นนนนนนนมีนี่เว้ย
ฮะฮะ
map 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 Minecraft เนี่ย map หนีจากโรงเรียนอ้าวฝนตก
อ่ะ
อ้าว
โห
โอ้โห
บรรยากาศกำลังแบบเย็นๆเลย
เฮ้ย เฮ้ยไหนไหนบรรยากาศงี้มาเล่น map ผีไหมเฮ้ยแต่เล่นกันสองคนไม่น่าสนุกนะเดี๋ยวโทรหาพี่เด่นไหม
หนีโรงเรียนแล้วกัน เออเอาดิเอาดิ
เออทักเฟซแกไปดีกว่านี่โทรเลยดีกว่าไม่ต้องทักหรอก พี่เด่น
ว่าไงว่าไงว่าไง
จำผมได้ไหมฮะ
ใครวะเฮ้ยเดี๋ยวเสียงคุ้นๆอ้าวคิวเหรอโอ้โหหายไปไหนตั้งแต่มึงอ่ะ
เฮ้ยผมคิวไง เออผมกลับมาไทยแล้วพี่
โอ้โหได้ได้ได้มีอะไรมีอะไรโทรมามีอะไร
เฮ้ย บ้านบ้านผมอยู่ผมผมย้ายบ้านมาใกล้แถวบ้านนนท์อ่ะพี่มาหน่อยดิผมมีอะไรให้เล่น
บ้านนนท์เหรอเออได้ได้ได้เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เออ ได้เลยฮะ
โอเคโอเค
เออ
เป็นเป็นไงบ้าง
นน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 
ฮะฮะ
แล้ว เฟรมอ่ะเดี๋ยวนี้แล้วตอนเอ้ยเดี๋ยวนี้เฟรมเป็นไงบ้างแล้วเนี่ย
อ๋อเฟรม นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปเรียกเฟรมที่บ้านเลยแล้วกันไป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 
โอ้ฝนก็ตก ไป
โอ
เฮ้ยเฮ้ยฝนตก้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฝนตก
งี้เลยเหรอ เออ
เอาเอา
อือหือเปียก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หมดแล้วเนี่ย
ยปล้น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 
ออกมายังอ่ะ
เฮ้ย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 อ้าวก็ให้มาบ้านนี่
ปล้นปล้น เล่นนี่ของเล่น
ก็เห็นอยู่
นี่ของเล่น
ไปไปหาเฟรมก่อน
ในบ้าน เข้ามาหลบฝนหน่อย
เออ
ดีกว่า
ไม่ได้
อ่ะงั้นงั้นไปแล้วเฟรมอยู่ไหนอ่ะ
ไปไปไปเลยไปเลยไปเลยตามมา
โอ้ยเปียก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 
ไปได้ดิเฮ้ยแป๊บนึงทิ้งพี่
เฟ เฮ้ยเราเราขอทักได้ไหมอ่ะเฟรม
เฟรมเฟรม
เฟรม
เฟรม
ไอ้เฟรมขอ
สวัสด
เฟรมเฟีรม
หลบฝนก่อน ขอหลบฝนก่อน
สวัสดี
ใครเนี่ย
เฮ้ยเราคิวไงเพื่อนสมัยมหนึ่งไง
เฮ้ยคิวเหรอเฮ้ยเปลี่ยนไปมากนะเนี่ย
เออกลับมาไทยแล้วเนี่ย
โอ้โหหลังจากไปต่างประเทศโคตรเปลี่ยนเลยว่ะโอ้โห
เอ้ย เปลี่ยนไปเยอะแหละ
เออไม่เปลี่ยน
มาทำอะไรกันเนี่ย
เข้าใจ
เยอะเลย
มาทำอะไรกันเนี่ย
แม่ง
เฮ้ยไปเล่นเกมบ้านเราเปล่าเนี่ยเพิ่งติดเน็ตเลยเนี่ย
ไม่ย้ายบ้านมาเหรอ
เออคือย้ายมา
โอ้
ย้ายมาตั้งแต่เมื่อวานอ่ะคือยังไม่ได้อะไรมากเลยคิดถึงพวกนายไงเลยไปชวนเล่นเกมสักหน่อยให้เหมือนวัน
ไป
ไปปะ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 
วานเหมือนตอนเล่นอยู่ร้านเกม
อ่าไป
ไป
ไปเปล่า
ไปดิไปดิ
ไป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 
ไปดิไปดิวิ่งเลย
ไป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 
ระวังรถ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 
ช่วยช่วย
โอ้ยฝนโอ้ย หัวเปียกหมดแล้ว
ฝนตก
เปียกเปียกเปียกแล้ว
เปียก
โอ้เปียก
โอ้ย
ไหนไหนอ่ะ
มาก
โอ้โห
ไหนห้อง
ขอลบฝนหน่อย
ชุ่มชุ่ม
นี่นี่ทุกคนทุกคนทุกคนนี่มาดูมา
ชุ่ม
ไหน
ดูมาดูนี่โอ้โห
โอ้โห ยอด
โอ้
บอกเลยเน็ต
นึกว่าร้านเกมแม่ง
บอกเลย อาร์ ที เอ็กซ์ ทั้งเครื่อง
แหม
ไปไปไป
เอามาจากไหนเนี่ย
เอ้ยทุกคนทุกคน
โอ้
มีมี
ด้วย
map Minecraft ให้เล่นเว้ยเป็น map หนีจากโรงเรียนเป็น map ผีคือ
โอ้
คือถ้าเดี๋ยวนะลืมไปเครื่องไม่ได้ต่อแลนนี่ต้องมีเครื่องเซิร์ฟเวอร์แล้วแหละแต่เอ้ยอ๋อ เรารู้ละจะไปเช่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์ของอะไรดี XVer ไง
ของอะไรดีอ่ะ
XVer ไง
มันคืออะไรวะ
มัน
คืออะไร
ไอ้
คืออะไรอ่ะมัน
วะเดี๋ยว
เครื่องเฮ้ย
คืออะไรอ่ะ
คืออะไร
เว็บเช่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์มาดูดิมาดูดิเดี๋ยวเดี๋ยวเช่าอะไรให้ดูเลยเดี๋ยวเช่าให้ดูเลย
ไหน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 
นี่นี่นี่ก่อน
ไหนไหน
ไหนดูหน่อยดูหน่อย
อื่นนะเปิด Google ขึ้นมาเว้ยพิมพ์ไปว่า xver dot com ทีเนี้ยเราเข้ามาหน้าเว็บไซต์แล้วใช่ไหมมันจะมีให้เรา login กับสมัครใช่ปะอ่ะเราถ้าเราไม่มีเราก็กดสมัครไปแล้วก็ใส่อีเมลแล้วก็ชื่อแล้วก็รหัสผ่านไปทีนี้
โอ้โห อุ้ย
เราเราต้องเติมตังค์เข้าเว็บก่อนอ่ะอย่างตอนนี้เดี๋ยวเขาเดี๋ยวผมเติมสัก
เฮ้ย
ห้าสิบบาทแล้วกันเช่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์มาเล่นสักวันหนึ่ง เฮ้ยแต่จริงๆแล้วไม่ต้องเติมห้าสิบบาทก็ได้นะเพราะเครื่องเซิร์ฟเวอร์มันถูกมากๆเลย ใช่
ถูกขนาดไหนกันเชียววะ
โห
โห
โอ้บอกเลยว่า
ศูนย์จุด
ถูกขนาดนั้นเลยเหรอ
วันหนึ่งสิบ
ศูนย์จุดสี่สิบกว่าบาทเนี่ยนะศูนย์จุดสี่เนี่ยนะ
เออโคตรถูกบอกเลยเฮ้ยนี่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 
โอ้โห
บอกเลยเซิร์ฟเวอร์โคตรดีโคตรลื่นเน็ตโคตรแรงบอกเลยลื่นปรื๊ดเล่นเกมอะไรจริงๆอ่ะมันไม่ได้เปิดแค่เซิร์ฟ Minecraft มันสามารถเปิดเซิร์ฟอื่นได้ด้วยแม้กระทั่งเปิดบอท Discord ยังทำได้เลย
โอ้โหโคตร
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหสุดๆอ่ะ
เทพ
โอ้เยอะสุด
นี่
เดี๋ยวนะเครื่องแรงที่สุดราคาเพียงแค่สองจุดเจ็ดศูนย์ได้หรอ
เกิน
บอกเลยอันนี้เป็นราคาต่อวันเท่านั้นแต่ถ้า
เฮ้ย
อืม
เราซื้อบ่อยๆเราจะเราจะมีโอกาสได้อะไรดีด้วยนะเออ
เฮ้ยสุดยอดเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวเช่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่ดีสุดเลยแล้วกัน
อุ้ย
มาเราเปิดเซิร์ฟ
เฮ้ย
Minecraft กันเอ้ยพวกนายไปนั่งเลยเดี๋ยวเปิดเซิร์ฟเวอร์เสร็จ
ไปไปไป
ไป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 
เดี๋ยวให้ไอ พี ไป
โอเคโอเค
ไปไป
ไปไปไป
ไปไปไป
เกมเกม
ไป
ไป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 
อ่ะมีปากไป
อ่านี่นี่นี่เดี๋ยวส่ง ไอ พี ลงกลุ่มมามามาเข้า
มามา
อ่าได้ได้
มาเข้ามาเข้า
เห็น
ได้
มาเข้ามา
แล้วเห็นแล้ว
เข้าแล้วเข้า
ส่งมา
เข้ามา
แล้วเข้าแล้ว
ส่งมา
แล้วเข้ามาแล้ว
นี่ไงนี่ไงลื่นไหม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 
เข้าแล้ว
ไม่ลื่นจัด
ลื่นไหม
อุ้ยอย่างลื่นลื่นหัวแตก
คนลื่นเลยคนลื่นเลย
บอกเลย
A few moments later.
โอ้โห
โอ้ จบสักที
โอ้โฮ
ตกใจอ่ะคือแบบ
เฮ้ยแบบอย่างน่า
เหี้ย น่ากลัวเรื่อง
คือ
กลัว
อะ โคตรน่ากลัวอะ
เฮ้ย จัดการ
สุดๆอ่ะ
โอ้โฮพี่เดนกรี๊ดอย่างดังอะ
เฮ้ยต่อเปล่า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 
พรุ่งนี้แล้วกัน
ไม่เอาแล้วคอ
พรุ่งนี้แล้วกัน
ไม่เอาแล้ว
จะพัง
พี่เดนกรี๊ดอย่างดังอะ
เฮ้ยเอาเหรอ
โอ้โฮ
เฮ้ย โอ้โหกำลังมันเลยเอองั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้โห
เนี่ยโอ้
โอ้โฮ แบบ
กลัวเกิน
เออโคตรหลอนอะซาวนด์อีกหลอนอะอือ
เนี่ยเอาจริงนะทุกอย่างเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นเว้ย
เฮ้ยเซิร์ฟเวอร์ ถ้ามันไม่มีเซิร์ฟเวอร์ เอ็กเวอร์ ดอท คอม เว็บเช่า วี ราคา มาเช่าได้ทุกเพศทุกวัยนะครับผมนะสามารถไปเช่ากันได้ครับผมเซิร์ฟเขาดีมากครับผมบอกเลยลื่นมากไม่กระตุกแถมเปิดได้หลายอย่างนะครับผม
โอ้โห โคตรเท่เลยว่ะ XVer
ยอด โคตรเท่
แบบอื้อ
สุดๆอ่ะแบบ
คุณภาพดีจริง
ฮือ
เออ
ไม่งั้นเราคงไม่
ๆเล่นยัง
ข้อดีเว้ย
ได้ยินเสียงพี่
ไม่กระตุกเลย
เซิร์ฟ
เดนกรี๊ด เออ
เซิร์ฟมันเปิดได้ทั้ง Java Python JSON เปิดยันเปิดเปิดได้ยันบอทเปิดได้ยัน FiveM อ่ะบอกเลยโคตรดี
โอ้โหโคตร
โอ้โห
โอ้โฮ
ดีอ๋อเขาดีจริงสนับสนุน
สุดยอด
ดีเกิน
นะตั้งสนับสนุนนะ
โอ้โหของโคตรดีอ่ะ
อยากเล่นต่อเลยแต่ไม่เอาอะกลัว
เนี่ยต้องต้องมาใช้กันบ่อยๆแล้วเนี่ย
เออ
เนี่ยเดี๋ยวเราเช่าไปเป็นปีเลยแบบเช่าไปเลยเป็นปีใช้
อา อา
เออ
ยาวๆเฮ้ยพวกนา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 ย
อ่า ว่าว่าว่า
พวกนายจำปืนนี้ได้ปะ
อะไร ๆ อา ๆทำไมอะ
เออจำได้จำได้จำได้
อ่า
อะไรวะ
จำได้
มันมันมันเป็นปืนปลอมแหละอุ้ยลั่น
ทำไมๆ
เออ
ลาก่อนทุกคน
อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนกลับมาก่อน
เดี๋ยวนะพี่โดน
วิ่งแล้ววิ่งแล้วมันคือ